สวัสดีครับเพื่อนๆ FC สวนดาบนาดาบนาพาเฮ็ดพาทำเนาะครับพี่น้อง เมื่อนี้ดาบนาจะพามา เบิ่งกันการฉีดยาฆ่าหญ้าพี่น้อง ว่าหญ้าเขาได้ตายบ่เนาะครับเนาะ ก็ฉีดได้ประมาณ 2-3 มื้อนี่แหละพี่น้อง ก็ตายอยู่พี่น้องก็มาเบิ่งว่าอยากพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งกันอันโคนเขาเด้อ เบิ่งโคนเขาเบิ่งยาฆ่าหญ้าเด้อ หญ้าก็เริ่มตายแล้วพี่น้องเริ่มยุบแน่แล้วครับ3 มื้อเพราะเป็นเผาใหม่รุ่นแบบใหม่เนาะพี่น้องเนาะเขาสิ บ่ตาย ลงกับทีได้พี่น้อง เผาใหม่รุ่นใหม่นี่ครับ ประมาณ5 มื้อ 6 มื้อเขายังสิตายพี่น้อง กันซ้ำๆกันกับดูดซึมพุ่นแหละครับพี่น้องแต่ว่า เขาเป็นเผาใหม่เนาะพี่น้องเนาะเขาสิบ่ดูดซึมเนาะ แต่ว่าพวกหญ้านี่เขาก็สิเริ่มตายลงมันเป็นแอมโมเนียเนาะพี่น้องเนาะแอมโมเนียมนะครับ มันจะคอยส่งกลิ่นแอมโมเนียออกมามันตายแล้วพี่น้องเนาะ มีอันตรายครับทุเรียนบอเนาะพี่น้องเนาะดาบหน้า ถามว่าเนี่ยมีอันตรายครับทุเรียนบอดาบหน้าเกษตรนี่ตั้งแต่น้อย จนต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วพี่น้อง ก็ ยังพันเห็นว่ามันมีผลข้างเคียงกับทุเรียนเฮาเนาะพี่น้องเนาะดาบหน้าก็ยังพันเห็นครับ แต่ดาบหน้าก็บ่มั่นใจว่ามันจะมีผลข้างเคียงกับทุเรียนบ่แต่ว่า ดาบหน้าเคยใส่มาแล้วนี่ตั้งแต่เขาปลูกใหม่ 6-7 เดือนนี่พี่น้องจนเท่าทุกมื้อนี้นะ ก็ยังโอเคอยู่พี่น้องต้นทุเรียนเฮาก็ยังโอเคอยู่ครับ แต่เฮาก็สีดห่างๆเนาะพี่น้องเนาะสีดก็อย่าให้มันถึงต้นทุเรียนเฮา ก็ค่อยเฮ็ดเอาพี่น้อง ถ้าพี่น้องคนใดเพิ่น สีดเองได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้จ้างเขาก็ละเอียดแน่พี่น้อง ก็ค่อยเฮ็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าดาบหน้าเนี่ย สีดบ่ได้ดอกพี่น้องเป็นภูมิแพ้อยู่ครับ ไก่สารเคมีก็บ่ได้ ก็ได้เพิ่งผ้าแต่สมุนไพรล่ะพี่น้อง ก็ได้จ้างพี่จ้างน้องเพิ่นสีดให้ครับพี่น้อง เพิ่นก็สีดตามภาษาเพิ่นล่ะครับเพิ่นก็บ่แม่นของเพิ่นเพิ่นก็ วืดวาดวืดวาดวืดวาดเอากัน เอา เป็นแล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วพี่น้องเนาะก็ดีดอกพี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อนี่ เขาก็เริ่มยุบแล้วพี่น้องหญ้า มาเบิ่งใบทุเรียนเฮาก็สดชื่นดีอยู่พี่น้อง เบิ่งใบทุเรียนเฮาก็สดชื่นดีอยู่ ก็แตกยอด นี่แหละครับพี่น้องกันดาบหน้าจะสิเล่าให้ฟังได้ครับพี่น้องเนาะหลังจากที่เฮาแต่งซองแต่งแบบโหดนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งทางผิดได้ครับนี่ต้นนี้ที่ดาบหน้าแต่งแบบโหดพี่น้องนี่ แต่งเก่งแบบโหดเนี่ยนะพี่น้องเนาะ ผ่านไปบ่ยังบ่เท่าใดพี่น้องเขาแตกยอดอ่อนแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ มันสิมืดตึบขึ้นคือเก่าเลยเด้ครับ เอาเบิ่งพี่นะครับเด้อเบิ่งยอดนะพี่น้องเด้อ ยอดเขาสูงบักเป็นฟุตกว่าพุ่นเด้พี่น้องเด้อ เป็นฟุตกว่าเด้อครับเด้อ เห็นมือดาบหน้าบ่ครับนี่จากยอดอ่อนขึ้นไปต้นนี้คือกันครับนี่ครับนี่ ต้นนี้คือกันครับเบิ่งได้ครับเด้อนี่เด้อ เขาขึ้นเป็นฟุตเกือบ2 ฟุตพุ่นเด้อพี่น้องกัน ยอดเขา เบิ่งต้นทางนี้นะครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ เกือบ 2 ฟุตได้ครับต้นนี้ครับนี่ อันนี้เริ่มขึ้นแล้วครับนี่ขึ้นในฟุตกว่าแล้วครับนี่ ใบเขายังบ่ทันเนี่ย อันเทศดาอยู่พี่น้องใบเขายังเป็นใบดาบอยู่ ก็แสดงว่าเขายังจะขึ้นได้อีกเป็นฟุตครับนี่ บังคับการแต่งกิ่งแล้วพี่น้องเนาะเขาก็ ฉีดยาฆ่าหญ้าพี่น้อง แต่ว่าดาบหน้าก็ใส่ปุ๋ยพี่น้อง สูตร15 5 20ไปพี่น้องเด้อ สูตร15 5 20ฟอสฟอรัสเนี่ย 5%เนี่ย คือเขาบ่ค่อยได้ใส่งานหลายดอกพี่น้องฟอสฟอรัสเนี่ย เขาสิไปใส่โพแทสเซียมกับ พวกไอ้ ไนโตรเจนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไนโตรเจนกับฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสใส่หน่อยครับแต่ว่าโพแทสเซียมเนี่ยใส่หลายพี่น้อง ดาบหน้าก็ได้ใส่สูตร15 5 20ครับ เพื่อสะสม อาหารเขาเตรียมความพร้อม2 ปีกว่าเข้าไป ขึ้นไปแล้วนี่ เขาก็พยายามใส่สูตรนี้พี่น้อง สะสมอาหารไว้ครับพี่น้อง ในกิ่งในลำต้นในถอกกิ่งไว้ พอถึงเวลาเขา4 ปี เขาจะออกดอกก็เขาก็จะให้เขาออกตามธรรมชาติพี่น้อง4 ปีนี่ให้เขาออกตามธรรมชาติเพราะว่า คันเขาสมสารไปนะต้นไม้เขาสิส้มเนาะพี่น้องเนาะแต่เขาจะไม่ให้อยากให้ออกหลายแต่ว่าถ้าเขาสะสมอาหารไปตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะครับพี่น้องเนาะ คอยเฮ็ดไปคอยทำไปแบบนี้นะถึงเวลาเขา ก็จะออกเองพี่น้อง3 ปีกว่าเขาก็จะออกเองแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวคอยเฮ็ดคอยทำไปเนาะพี่น้องเนาะคอยเบิ่งดาบหน้าคอยติดตามไปเรื่อยๆว่า มันจะออกคือดาบหน้าว่าอีหลีบ่เนาะครับพี่น้องเนาะเอาสะสมอาหารไปแต่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ พร้อมนี้ดาบหน้าจะพาไปเบิ่งพี่น้อง พาไปเบิ่งทุเรียนนั่นที่เขาฉีดยาแล้วนะ เบิ่งนะครับ เบิ่งยอดทุเรียนของดาบหน้ามันแสดงทั่วสวนเลยพี่น้อง หลังจากที่เขาแต่งกิ่งพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ ซุ่มเขาแต่งกิ่งพร้อมกันเนี่ยมันแสดงในทั่วสวนมันจะขึ้น ยอดเขาจะเงาพี่น้อง ยอดเขาจะเงาเป็นฟุต ยอดเขาจะเป็นเงาเป็นฟุตพี่น้องเห็นบ่ครับ ขนาดหนาหนาวได้พี่น้องนี่ขนาดหนาหนาว เขาก็ยัง สู่ลมสู่หนาวได้พี่น้อง สู่ลมสู่หนาวได้ เฮ็ดตามดาบหน้าผ้าเฮ็ดอะไรครับพี่น้องใส่ยิบซ้ำน้ำแน่ครับ แต่คันที่ใส่ยิบซ้ำได้พี่น้องเด้อคันใส่ยิบซ้ำช่วงนี้อย่าใส่เด้อพี่น้องเด้อนี่ พอใส่ไปแล้วเขาใบเขาก็บ่ได้กินพี่น้อง เพราะว่าใบมันจะเป็นเพศสลาดแล้ว แต่คันพี่น้องที่ใส่ยิบซ้ำนี่แล้วผมจะพาไปเบิ่งพี่น้องเนาะ ขนาดไหนพ่อใส่เนาะพ่อใส่เนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาทางนี้นี่ ขนาดนี้พ่อใส่พี่น้องนี่ พ่อใส่ยิบซ้ำนี่ นี่ครับพี่น้องนี่เอากล่องมาไกลๆได้ครับนี่ ขันเขาสิใส่ยิบซ้ำเนี่ยเขาใส่ใบมันออกประมาณนี้ได้อพี่น้องเด้อนี่ เขาห้อยยิบซ้ำเลยครับ ซ้ำนี่ก็ ใส่ประมาณจัก ขีดหนึ่งสองขีดก็ได้พี่น้อง ประมาณนี้ครับพออย่างครับ พอ ต่อไปประมาณ20มื้อเขาจังสิดูดยิบซ้ำดูด แมกนีเซียมแคลเซียมจากยิบซ้ำนี่ขึ้นไปใส่ใบได้เนาะพี่น้องเนาะประมาณ20มื้อพอ24มื้อเขาจะประมาณนี้พี่น้องนี่ เขาใส่ประมาณนี้แล้ว พอใบเขาออกประมาณนี้ครับพี่สลัดออกเป็นสีเขียวก่อนตอนนี้เขาที่ดูดยิบซ้ำมาใส่ครับพี่น้องนี่ เขาจะดูดยิบซ้ำเขาใส่ได้แล้วครับนี่ประมาณนี้ เขาจะได้กินแล้วครับแล้วเขาใส่ยิบซ้ำครับแต่เขายังไม่ทันแตกยอดเนาะพี่น้องเนาะแตกยอดหน่อยๆเนาะ พอเขาเพศสลัดแบบนี้แล้วเนี่ยเขาถึงจะได้กินยิบซ้ำพี่น้อง ครับหน้าก็เลยแนะนำ วิธีใส่ยิบซ้ำเนี่ย วิธีใส่ยิบซ้ำนะพี่น้องเนาะ กระแตกยอดเมื่อพี่น้องเห็นบ่ครับนี่แดงทั่วปลาเลยครับ เบิ่งได้ครับเด้อ แตกยอดแดงทั่วปลาเลยครับ เทคนิคของดาบหน้าเนี่ยครับ แต่งใบพร้อมกันแต่งต้นพร้อมกันพี่น้องเขาแตกยอดพร้อมกันเขาเสด็จใส่ปุ๋ยพร้อมกันแล้วก็ใส่ยิบซ้ำพร้อมกันนะพี่น้องเนาะ ตัวปลาเลย เวลาเขาสะสมอาหารเขาก็สิได้สะสมอาหารพร้อมกัน ทั่วปลาทีเดียวพี่น้อง กัน พี่น้องคนใดใจห่อนก็สูบสารก็ได้พี่น้อง ใส่หน่อยๆได้พี่น้องเด้ออย่าไปใส่หลายเขาสูบสารไปซื้อเขาสูบไปซื้อ เขาบริลาดสารพี่น้องเขาสูบสาร เพื่อกระตุ้นให้เขาออกดอกพี่น้อง ดาบหน้าก็ดีค่อยเฮ็ดค่อยไปถึงเวลาเขาพุ่นนะครับพี่น้อง4 ปีกว่า5 ปีพุ่นละดาบหน้าค่อยจะ เอาลูกมันพี่น้อง มาเบิ่งนะพี่น้องเด้อใส่ปุ๋ยผุดสูตร15 หา20พี่น้อง เบิ่งใบของเขาเด้อพี่น้องเด้อ ใบเขาใบใหญ่ใบกว้างใบบ่น้อยได้พี่น้องใบมัน ใบใหญ่ใบกว้างพี่น้อง ใบเขาจะเป็นพุ่มหนามันจะบ่เป็นใบน้อยแค่ๆได้พี่น้อง เบิ่งใบเขาครับพี่น้อง ใบเขาสดชื่นใบเขามันเว้ามันว้าวพี่น้อง ใส่ยิบซ้ำลงไปแน่เนาะพี่น้องเนาะเพื่อปรับปรุงดินเพื่อบ่ให้ดินของเฮามันขาดสารอาหาร พวกอาหาร รองเนาะพี่น้องเนาะอาหารเสริมอาหารรองเนี่ย ใส่ลงไป เพื่อรสชาติของเฮาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่เพิ่น เอาลูกแล้วเนี่ยคันเฮาใส่ยิบซ้ำลงไป รสชาติเขาจะดีขึ้นกว่าปลาที่บ่ใส่เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะหวานกรอบหอมดีครับพี่น้อง คลิปนี้ดาบนากับมารีวิวเรื่องงานที่ยาฆ่าหญ้าให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกครับ ว่า เกษตรตามที่พี่น้องเห็นนั่นแหละครับลงคลิปเนี่ย คนเล็กเพิ่นก็ ใส่เอาแบบวืดวาดวืดวาดวืดวาดเลยพี่น้อง เอาแบบใจได้ใจดาบนาอยู่ตะตุ่มหมดละพี่น้องเพิ่นเสียดนะ ผลข้างมากกับบ่ มีหยังที่เป็นผลข้างเคียงต่อทุเรียนเฮาพี่น้อง ตัวยาก็อยู่ในคลิปนั่นแหละพี่น้อง ประมาณนั้นแหละครับ ก็ท่านผู้ใดบ่เคยฉีดแน่กันอยากฉีดเนาะพี่น้องเนาะกันเอาก็ฉีดห่างๆเอาพี่น้องสิก่อนนะ ฉีดห่างๆโคนสิก่อน ค่อยๆค่อยเข้าไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆเฮ็ดเอาเนาะผู้ใด เพิ่นเฮ็ดเองได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณขอบอกขอบใจ FC ที่ติดตามและรับชมนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ดาบนาก็จะ จบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ดาบนาก็จะขอตัวทำงานอย่างอื่นต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ